ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูไฟฉาย ตอนนี้เขาเรียกไฟฉายจีนนะครับ เกรด ตลาดนัดเกรดทั่วๆไปนะครับ ก็คือเป็นไฟฉายซูมนะครับในนี้ลูกค้าส่งมาซ่อม นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็คือ อาการที่แรกลูกค้าบอกว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับ พอชาร์จไฟไม่เข้าปุ๊บก็เลย จากการตรวจสอบนะครับ ก็คือมีขั้วสปริงที่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็รูชาร์จมันเสีย นะครับ ขั้วเสียบเข้าช่องมันเสียนะครับ ก็คือ เหมือนขามันหักจากข้างในนะครับทำให้เสียบไปแล้วไม่ยอมชาร์จไฟ นะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนตัวรูชาร์จให้ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> หาหัวชาร์จ ที่เปลี่ยนออกเจอแล้ว ตกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เป็นไมโคร USB นะครับ หัวเสียบนะ น่าจะขาหักในนะครับทำให้ ชาร์จไฟแล้วไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่ได้นะ ก็ลูกค้าคงใช้มานานนะครับ อันนี้ก็คือขามันเสียนะครับ นี่นะ ก็เลยเปลี่ยนรูหัวชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะ เปลี่ยนหัวเป็นไมโคร USB เข้าไปใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้นะ เดี๋ยวมาลองดูระบบชาร์จกันนะครับ <coughs> ก็คือตอนนี้ใช้สายเสียบได้ทั่วๆไปเลย นะครับ นี่นะครับ เวลาชาร์จมันจะขึ้นสีแดงนะครับ ไฟมันจะขึ้นสีแดงจากด้านหัวเนี่ย จะมองเห็นชัดมากกว่าตรง ปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเนี่ยเห็นไหมเห็นนะครับ แต่ว่า มันจะเห็นน้อยมากนะครับ สู้มองผ่านเข้าไปด้านในดีกว่า ตรงด้านหัวนะครับ เวลาชาร์จจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เต็มแล้วเป็นสีเขียว นะ ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ จะบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ปลอมก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวแบตเตอรี่ของขนาด 18650 นะครับ ถ้าเป็นความจุแท้ๆนะครับ ความจุที่แท้จริงแบบอย่าง เต็มปริมาณเลยนะ จะไม่เกิน 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นถ่านยูตาไฟนะครับ ขนาด 18650 8,800 มิลลิแอมป์ไม่ใช่นะ <laughs> แล้วก็เรื่องของน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวถ้าเป็นแบบแบตเขาเรียกแบตแท้นะครับมันจะหนักมีความหนักกว่านะเรื่องของตัวน้ำหนักนะ แล้วก็ความจุจะเต็มกว่ากันเยอะเลยนะครับ อันเนี้ยจากที่ผมลองชาร์จไฟจนเต็มเนี่ย มันได้แค่ประมาณพันนิดๆนะครับ 1,000 มิลลิแอมป์นิดๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะ ตัวนี้สามารถใส่ถ่านแบตเตอรี่ 18650 ได้ด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่81 18650 2621700นะครับ แล้วก็เป็นถ่านขนาดใหญ่เลยอันนี้ใหญ่แบบเต็มกราฟเลยนะ 26650 นะครับ อันนี้ก้อนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไฟหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ถ้าใส่ตัวแบตเตอรี่26650 นะครับ จะเต็มช่องไฟฉายพอดีไม่ต้องใส่ซ็อกเก็ตไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเต็มพอดีเลยนะ แล้วก็ปริมาณแบตของ 26650 ก็จะเยอะกว่านะครับ นะ อันนี้นะครับคือความจุล่าสุดก็ประมาณ 5,500 มิลลิแอมหรือก้อนนี้ 5,400 มิลลิแอมนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ 26650 นะ สามารถใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ความจุเยอะก็ runtime ได้นานเปิด runtime ก็คือการเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ค่าความสว่างนะครับก็จะ ดีกว่านะครับ แสงความสว่าง จะมาเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าที่เป็นแบตเตอรี่ปลอมนะครับ ค่าความสว่างมันจะสว่างได้มากกว่าอีกนะ นี่นะครับ อันนี้ใส่ถ่าน 26650 เข้าไปนะครับ ลองเสียบชาร์จดูเนาะ ไมโคร USB มันจะมีด้านของมันที่ต้องเสียบนะครับแต่ถ้าเป็น Type C เสียบด้านไหนก็ได้นะครับ สลับซ้ายขวาได้หมดเลยนะนี่ ถ้าเวลาเต็มสมมติเวลาเต็ม เห็นไหม <laughs> เวลาเต็ม อ๋อแสดงว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มอยู่นะครับ อันนี้แสดงว่าผมชาร์จทิ้งไว้นานแล้วนะ เวลาเสียบเข้าไปใหม่ปุ๊บมันก็จะแดงนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะขึ้นเขียวนะครับเพราะว่าไฟมันเต็มอยู่นะ เห็นไหม เต็มนะครับ เต็มแล้วมันตัดนะครับ เต็มแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน นี่นะครับ แบตไฟก้อนนี้เต็มอยู่นะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ค่าความสว่างนะครับมันจะมาเต็มมากกว่าแบตเตอรี่ปลอมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ต้องกดไล่ระดับอย่างเดียวถึงจะดับนะครับ จะกดสั่งเลยให้ดับมันไม่ยอมดับ <laughs> พอกดค้างปุ๊บมันเปลี่ยนระดับโหมด <laughs> นะครับ ต้องกดไล่ให้มันปิดอย่างเดียวนะครับ <coughs> โอเคครับสำหรับไฟฉายจีนตัวนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายได้นะครับก็ พี่ๆได้สนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-4232399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ